สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่ bogustvpool นะคะ ได้เวลาที่จะต้องแฉแล้วนะคะ วันนี้นะคะขอพูดเลยว่ามีดาราหลาย ๆ คนนะคะ ที่โดนอีพวกโรคจิตเนี่ยชอบโทรมาก่อกวนแล้วก็ขอ sex phone เลยเนี่ย เพราะว่าล่าสุดเลยเนี่ยนี่ดาราสาวนะคะ อย่างพี่โอ๋รุ่งระวีนะคะ ที่ตอนนี้เขามีละครเรื่องมายาสีมุกนะคะ แล้วก็ยายบุญกับบอทึมนะคะ ซึ่งโดนโรคจิตก่อกวน คุณผู้ชมฟังเสียงอีโรคจิตนะคะ ไม่เรามีคลิปเสียงมาให้ดูกันตอนนี้เลย ไปดูกันเลยดีกว่า ไปฟังเลยดีกว่าค่ะ
โฟนกับพี่แป๊บนึงได้ปะ
อะไรนะ
เซ็กโฟนกับพี่แป๊บนึงได้ปะ
เซ็กโฟนอะไรนะคะ
ได้ปะ
เอาแล้วพี่บ้านอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไว้บอกทีหลังได้ปะ
อืม
อยากนอนอยู่หัวจังเลยอ่ะได้ปะอ๋อ เป็นโฟนกับพี่หน่อยดิ
แล้วได้เบอร์มาจากไหนอ่ะ ได้เบอร์มาจากไหน เห็นโทรมาบ่อยจัง
ไม่ได้บ่อยเลยนะ นานๆโทรทีอ่ะ
อืมก็ประมาณ2 ปีได้แล้วเนี่ยโทรมาตลอดเลย
อืม โอ้น่ารักอะตบหนังยังหน้าบีบจังเลยอ่ะ
อะไรนะ
บอกตัวหนังหน้าบีบจังเลย
อ๋อ เอาแล้ว อืม แล้วพี่โทรมาอย่างนี้มันเป็นโรคจิตปะ
ก็ไม่รู้ดีทำดีนะแต่อยากเล่นเซ็กโฟนกับโอ๋ก็ได้ปะ
หรอ เอาแล้วพี่ไม่มีแฟนเหรอพี่โทรมาหาคนอื่นแฟนไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่าหรอกอยากเล่นเซ็กโฟนกับผมก็ได้นะ
อืมแล้วพี่ไม่กลัวแฟนหนูว่าเหรอ
ก็เลยก็โอ๋ก็อยากไปบอกเลยสิ
อืม
นะจะไปตกมาไม่บ่อยหรอกได้ไหม
เหรอ อืม
เอาเป็นว่าพอแค่นี้เป็นน้ำจิ้มหน่อยกันแล้วกันนะคะ เขาบอกเลยว่ามันเหี้ยมากเหี้ยสุดๆเลยนะคะ ที่โทรมาขอ sex phone เนี่ย อุบาทจันไรใครอยากเจออีโรคจิตนี่โทรไปเลยดีกว่า ให้เบอร์โทรกันเลยนะคะ 088 974 0785 088 974 0785 เป็นเบอร์ที่มันโทรหาพี่โอรุ่งระวีนะคะ รู้สึกว่ามันก่อกวนกับ2 ปีแล้วนะคะ มันจันไรจริง ๆนะคะ ยังไงก็ช่วยกันสาปแช่งมาหน่อยแล้วกัน กับพี่น้อง Socialcam นะคะวันนี้พี่โบกัสต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ